ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้มีการตรวจรักษาเบื้องต้นแจกหน้ากากอนามัยให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเองในสถานการณ์ PM 2.5 นะคะและอสม.เคาะประตูบ้านกันเลยค่ะไปถึงบ้านแบบนี้นะคะไปเยี่ยมผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็กลุ่มเปราะบางขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันฝุ่นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็สั่งการให้โรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขในจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกแห่งทำแผนเลยค่ะบอกว่าต้องออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ลงพื้นที่ไปดูแลสุขภาพแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนค่ะ
ครับในช่วงนี้ ฝุ่นควันเนี่ยก็เกินค่ามาตรฐานมาหลายวันนะครับแต่เดิมเนี่ยเราก็จะดูแลประชาชนใน ที่ตั้งนะครับซึ่งกรณีอย่างเงี้ย เราก็มีแผนที่จะออกดูแลประชาชนในด้านสุขภาพในเชิงรุกนะครับโดยได้สั่งการให้ทุกอำเภอเนี่ยได้จัดทีมแพทย์เคลื่อนที่นะครับพร้อมเวชภัณฑ์แล้วก็พร้อมหน้ากากนะครับที่จะสนับสนุนชาวบ้านเนี่ยในทุกๆอำเภอนะครับให้ทำแผนออกในพื้นที่ที่ประสบภาวะ วิกฤตจากค่า PM 2.5 ขึ้นสูง
โดยในพื้นที่ตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานเป็นระยะเวลาหลายวันนะคะแล้วก็เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ
ครับก็แสบหูแสบตาครับ มีการอาการไอตัวเอกอะเนาะ
แล้วพ่อดูแลตัวเองยังไงบ้างอะครับ
พอออกมาก็ใส่แมสครับ เวลาทำงานก็ใส่แมสออกเวลาออกกลางแจ้งนี่ก็ใส่แมสครับ
ฝุ่นเต็มเวลาเอาผ้าปิดจมูกออกเดินแป๊บเดียว มันมีเสลดขึ้นเลย
ครับ
รู้ตัวก็รีบเอามาใส่ใหม่
ครับอ๋อคือต้องใส่หน้ากากตลอด
ค่ะต้องใส่หน้ากากตลอดเลย
อ๋อแล้วมีอาการแสบตาอะไรหรือยังครับ
แสบตายังไม่มีค่ะ
ตอนนี้คือยังกำลังเริ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ มีแต่เสลด
เออ
แล้วรู้สึกว่าจะกระแอมบ่อย
เออ
ซึ่งถ้าใครติดตามจะเห็นนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างที่จะมากนะคะเพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยลงพื้นที่ไปแก้ไขปัญหานี้เองแล้วก็ติดตามสถานการณ์นี้เองนะคะแล้วก็มีรายงานนะคะว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ไปจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งไปวันที่ 16 มีนาคมค่ะหลังจากที่กลับจากภารกิจการเยือนยุโรปโดยนายกรัฐมนตรีจะลงติดตามสถานการณ์แก้ไขปัญหาฝุ่นด้วยตัวเองนะคะและก็จะไปทำงานร่วมกันกับภาคส่วนที่ทำงานดูแลการป้องกันแล้วก็ดับไฟป่าด้วยอย่างนี้อาจจะบอกว่าฝุ่นที่วิกฤตที่ประเทศไทยร้อนถึงต่างประเทศเลยนะคะ
ครับ ครับ ให้คุณผู้ชมดูสถาน